วันนี้ลงสนามเป็นเกมแรกครับผู้เล่นบางคนอาจจะเคยลงสนามมาแล้วครับในดิวิชั่นลีกกับเราแต่ว่าเกมนี้ถือว่าเป็นเกมเปิดสนามแล้วกันครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายชื่อกันนิดนึงครับ ผู้เล่นของทางด้านโรงเตรียมครับ TFCA บีน่าหลายๆคนเราก็รู้จักกันอยู่แล้วครับ มาดูครับโรงเตรียมครับหมายเลข1ครับต้องครับ3ออสครับ5วอนครับ11ตีครับ6นัดครับ14ว่าวครับ69โอครับ13ฟ้างครับ8นี่ต้าครับ29แก๊ปครับ7ตายครับผู้เล่นบางคนก็อาจจะเคยเห็นในทีมของแตงบวยครับ แต่ก็นี่ครับมา ในส่วนของ FA ครับเนี่ยย้ำอีกครั้งนึงครับ1คนลงเล่นได้แค่1ทีมเท่านั้นครับจะลงเล่น2ทีมไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกต้นสังกัดให้ดีๆครับแล้วเกมนี้สำคัญจริงๆครับ รอบแรกครับถ้าผ่านไปได้ครับรอบ16ทีมนี่ก็ ถือว่ามีทีมวางเข้าไปรออยู่แล้วด้วยครับแล้วก็เมื่อวานก็ได้ไป3ทีมแล้ววันนี้ได้เมื่อสักครู่อีก2ทีมครับเป็นแสงฮิรันแล้วก็โตเกียวมารีน FC เมื่อวานได้3ทีมคือฟรีดอมแท้งแดงแล้วก็น้องแอนครับ ส่วนทีมวางที่เหลือเข้าไปติดตามได้ทาง Facebook ครับถ้าผู้ใด นักเตะที่เล่น Facebook แล้วติดตาม Facebook ของเราอยู่แล้วก็จะทราบดีว่าทีมใดเป็นทีมวางแล้วเข้าไปรอในรอบต่อไปครับ เอาครับตัวผู้เล่นของทางด้าน TFCA บีน่าวันนี้ไม่ 100% ต้องบอกอย่างนั้นครับขาดไปหลายต่อหลายคนครับ
แล้วก็มี
ตัวหลักๆที่อยู่ในสนามครับ ก็คือบอลครับเอ็มครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าเนี่ยมีอยู่ 3-4 คนครับนอกนั้นก็ เอาแล้วเกมในครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วครับเป็นทางด้านโรงเตียมครับอยู่ในชุดสีส้มครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ
ออกสตาร์ทมาเนี่ยต้องบอกว่าทางด้าน TFCA บีน่าเนี่ยมีผู้เล่นแค่ 6 คนเท่านั้นด้วยครับ ก็ได้เปรียบระหว่างตอนนี้ต้องบอกว่าได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นด้วยครับ สำหรับรายการนี้ FA ครับเนี่ยครับชัดเจนอยู่แล้วครับ ทีมที่ ยิงได้มากสุดเนี่ยก็ผ่านเข้ารอบไปครับ
แล้วมาดูฟรีคิกเริ่มเกมมาได้ฟรีคิกครับจังหวะนี้ เดี๋ยวจะดูครับว่าทางด้านโรงเตียมครับ ยิงชันแลบแล้วก็น่าจะมีผู้เล่นมาเพิ่มเติมหรือเปล่า TFCA บีน่า ขอผู้ตัดสินเข้าเลยครับ แล้วครับลงตอนนี้เท่ากันแล้วครับ มี7คนเท่ากันแล้วสำหรับ TFCA บีน่าเมื่อสักครู่มี6ครับ เพิ่มมาอีก1เป็น7ครับครับเกมมาดูกันต่อครับ คอร์เนอร์คิกย้อนมาวอนยิงไกลลูกนี้ ดูครับเอ็ม โอ้โหจังหวะนี้เลี้ยงบอลยาวไปหน่อยครับ ดักกลับมาได้ครับ แล้วแทงออกมาทางซ้ายโอ สี แก๊ปเปลี่ยนแกนข้ามฟากออกไปทางขวากลับมาตั้งกันใหม่ก็ยังมีวอนครับลงมายืนเป็นสวีเปอร์ตัวสุดท้ายกับทีมครับ โอ้ดูว่าข้างในยังแน่นอยู่ครับ TFCA บีน่าลงไปตั้งเกมรับครับเริ่มต้นเกมมา ตีเปิดเปลี่ยนออกมาทางขวาก็ดูว่าเปลี่ยนแกนซ้ายตันก็เปลี่ยนออกไปขวา ค่อยๆเซตกันขึ้นมาสำหรับโรงเตี๊ยมครับ ครับ ก็กลับไปตั้งกันใหม่ครับบอล ก็เดินเกมอย่างใจเย็นครับสำหรับโรงเตี๊ยมครับเนี่ยเท้าสู่เท้าครับค่อยๆไปครับ ไม่ ให้กันไม่ได้ก็กลับไปตั้งกันใหม่ครับตี โอ้แล้วจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับมา เป็นทางด้านโรงเตี๊ยมครับได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้ครับ เอามาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของทางด้านโรงเตี๊ยมครับอยู่ที่บอล2คนครับ จะมีลูกสูงหรือเปล่ากำแพง3หลอก1แล้วปั่นโค้งลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับมา เป็นต้าครับจังหวะสุดท้าย มีวิ่งหลอกให้1คนครับแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ แต่หลบแก๊ปครับออกมาทางซ้ายครับตี ไม่ออกด้วยครับโอเปลี่ยนออกมาทางขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเข้าด้านข้างตะข่ายครับ จังหวะสุดท้ายครับของทางด้านโรงเตี๊ยมเนี่ยเกือบจะได้เหมือนกันครับ
แย่นะ
เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับบอล
บ้าข้าง ยิ่งบ้าข้างเลย
อ้าวแล้วจับไม่ดีจังหวะนี้เอ็ม ซ้ายมีขวามีย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ทางขวา โอ้แล้วแตะต่อขึ้นมาจังหวะนี้สวยครับตรงกลางมีเอาให้มาแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับ TFCA บีน่าโอกาสแรกของเกมแล้วเป็นประตูเลยครับโอ้โห จังหวะเมื่อสักครู่ครับเนี่ยทางด้านขวาครับโดนทำชิ่ง 1-2 แล้วหลุดขึ้นมาครับจังหวะเปิดตัดกองหลังมาเนี่ยโอ้โหดูว่าแปรโล่งๆครับผู้รักษาประตู พยายามจะเข้าไปปิดมุมแล้วแต่ก็ปิดไม่อยู่ครับโอ้จังหวะเมื่อสักครู่มุมเยอะจริงๆครับโอ้แล้วสกอร์แรก ต้องบอกว่าถ้ามองจากรูปเกมต้องบอกว่าผิดความคาดหมายเลยครับเป็นทางด้านโรงเตี๊ยมเนี่ยบุกเข้าใส่ครับแต่ว่าจังหวะเดียวของบีน่าครับได้ประตูขึ้นนำเฉยเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้นี่ครับเล่นไปเล่นมาเนี่ยตอนนี้จะไปเดินเกมเรื่อยๆเอื่อยๆไม่ได้แล้วสำหรับโรงเตี๊ยม
ดูจากตัวผู้เล่นแล้ววัดตัวต่อตัวเนี่ยดูแล้วทางโรงเตี๊ยมเนี่ยน่าจะ ได้เปรียบเรื่องทีมเวิร์กมากกว่าด้วยครับ จากสกอร์ที่ออกมาเนี่ยกลายเป็น TFCA บีน่าเนี่ยครับออกนำก่อนแล้วครับ 1-0 ครับ แต่ต้องบอกว่าเวลาเนี่ยเหลือค่อนข้างมากอยู่แล้วครับ ครึ่งเวลาแรกเหลือประมาณ15 นาทีครับแล้วยังมีครึ่งหลังอีกก็ยัง1-0เนี่ยก็ยังวัดไม่ได้ครับ
ใช่ครับ ปล่อยให้บอลโอ้โหล็อกหน้าโกลูกนี้ค่อนข้างจะเสี่ยงครับแต่ก็ เอาเราให้มาทางซ้ายลูกนี้คนเดียวจะลุยมาได้หรือเปล่าครับบังอยู่จังหวะสองยังเก็บได้แล้วยิงลูกนี้ก็เบาเกินไปครับ พอสั้นๆครับแก๊ป เปลี่ยนเอาไว้ทางขวา ก็ดูว่าค่อยๆเดินเกมขึ้นมาแม้จะโดนขึ้นนำก็จริงครับแต่ดูว่า ความใจเย็นของทางด้านโรงเตี๊ยมครับค่อยๆบดเข้าไปเรื่อยๆครับ แก๊ปโอ้ขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับมาวอน โอ้จ่ายลูกนี้ไม่ดีครับ แม่วอนเนี่ยถือว่าเป็นคนที่คุมจังหวะคุม เหมือนเป็นคนคุมจังหวะในแดนหลังครับ จะเร็วจะช้าเนี่ยกลับมาตั้งที่วอนครับสำหรับโรงเตี๊ยม ข้างหน้าเนี่ยโอเนี่ยถือว่ายังไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมครับ มีจังหวะที่สัมผัสบอล 2-3 ครั้งครับในเกมนี้ก็เป็นการจ่ายและส่วนใหญ่ครับ จังหวะล็อกตามถนัดนี่ ที่เคยทำได้เนี่ยวันนี้ยังไม่เห็นครับ แก๊ปจ่ายทะลุช่องเอาเปิดลูกนี้ไม่ดีครับบอลตกแล้วจังหวะสุดท้ายไปออกข้างไปครับยอมเสียไปลูกทุ่มครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เอาให้ติดนิดนึงยังได้อยู่ครับครับ ทางขวามีประคองอยู่ครับแล้วฝากมาจังหวะนี้ครับ ไหลไม่ดีแล้วจัดโจสวนกลับว่าบอล ลูกนี้ไปแย่งกันเองแล้วดูว่าผิวหลบมาสองคนตรงกลางแล้วออกมาทางขวาเราจะไปต่อลูกนี้เกี่ยวบอลไม่ติดไปเองครับ จังหวะสุดท้ายเอาออกข้างครับ ถือว่าเกมนี้ ถ้าใครพลาดติดตามชมแบบสดๆครับไปติดตามไฮไลท์แล้วก็ full match ได้ใน Facebook เลยครับเดี๋ยวเรา อัพโหลดลง YouTube แล้วก็ฝากลิงก์ไว้ใน Facebook ครับของ Division League ของเราครับ SEVENSOC Division League ครับสามารถ search และคลิกเข้าไปเป็นเพื่อนกับเราได้ครับใน Facebook ครับถ้าใครยังไม่มีครับ ไปติดตามไฮไลท์ของทุกๆคู่ครับบางครั้งอาจจะช้าอาจจะเร็วไปบ้างยังไงต้องขอประทานโทษด้วยครับ เปิดยาวขึ้นหน้าบอลตกแล้วจังหวะนี้บอลสุดท้ายยังแรงเกินไปครับ ก็ยังได้ไปลูกทุ่มอีกครั้งครับทางด้านขวาลงเตียม เล่นกันสั้นๆครับบอล ตี ก็ค่อยๆเซตกันขึ้นมาครับเท้าสู่เท้าครับบอลของโรงเตียมครับ
เป็นก้อนหินที่แบบตั้งเรียงกัน
เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับตี มองเข้าไปข้างในยังให้ไม่ได้ตอนนี้สับหลอกอยู่ซ้ายทีขวาที
อยู่ต่างประเทศเข้าไปไหน
ตีเปิดติดบล็อกจังหวะสุดท้ายพยายามจะไปเก็บบอลกลับมาแต่บอลสุดท้ายน่าจะออกหลังไปก่อนแล้วกรรมการให้เป็น corner kick ครับ เตะมุม จังหวะสองดูครับยังเก็บได้โอ ตี ปานชันแหลบนิดนึงโอยังเก็บบอลได้ครับเราย้อนกลับไปตั้งกันใหม่วอนตั้งป้อมแล้วยิงไกลลูกนี้ โอ้กลายเป็นสกัดให้แต่ว่าลงเตียมยังเก็บบอลได้ทางขวา โอ้โหจังหวะนี้แม่คล้องบอลหลุดไปเองครับแล้วโดนเตะทิ้งออกหลังไปครับยอมเสียลูกเตะมุมครับสำหรับ TFCA บีน่าครับหลังจากได้ประตูขึ้นนำครับเกมลุกก็ถือว่ายังไม่ค่อยจะมีเหมือนกันครับเอาเราให้ย้อนกลับมาจังหวะนี้เอาเราไป แย่งกันเองจังหวะสุดท้ายโอ้โหยังช่วยกันดีสำหรับโรงเตียมแล้วดูครับ ตัดกลับมาเอ้าแล้ว2-1จังหวะนี้ให้ออกมา2คนครับเอ็มกระจกมาบอลโอ้โหจับบอลไม่ไปข้างหน้าครับแม่ยังเป็นบอลครับจังหวะสุดท้าย ยังลงมาช่วยแก้ได้ครับแม่จังหวะนี้ดูครับ โอ้ลูกแบบนี้ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งจัดจ่านี่โอกาสเป็นประตูมีสูงเลยครับโอ้จังหวะหลุดเดี่ยวครับเติมขึ้นมาสูงๆเนี่ยของทางด้านโรงเตียมครับ ปุ่มยาวเข้ามาแล้ว ผู้สามตูรับไม่ติดแล้วจะสวนกลับครับโอ จังหวะนี้เปลี่ยนแกนออกมาทางขวาดูครับ ย้อนกลับมา โอ ยิงไกลเอ้าแล้วกลายเป็นดีตียิงลูกนี้โอ้โหมุมไม่มีครับแม่ เตะมุมทางซ้ายครับลงเตะดูว่าตอนนี้เดินเครื่องบุกหนักทีเดียวครับ ตีย้อนกลับไปตั้งกันใหม่บอลตั้งป้อมแล้วดูว่ายิงไกลอีกทีเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่ครับบอลครับแม่ลองส่องไว้หลายต่อหลายครั้งแล้วคราวนี้สำเร็จเลยครับ เอาจนได้ครับแม่นี่ลูกยิงไกลถือว่าเป็นทีเด็ดเลยครับบอล นี่ครับเจาะไม่เข้าสักทีครับยิงไกลแล้วเลยครับ เพื่อนทำไม่ได้นี่ครับต้องเป็นบอลครับกองหลังครับเสร็จหาตัวสุดท้ายครับ โอ้ยิงลูกนี้ต้องบอกว่าทำได้ยอดเยี่ยมครับทั้งน้ำหนักและทิศทางครับตีเสมอจนได้ครับเป็น1-1โอ้โหแล้วแม่ยิงฉลับครับ ผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมครับ ชี้ไปที่มุมธงครับ แม่ได้ประตูตีเสมอมาหยกๆนี่อย่าเพิ่งไปดีใจนะสำหรับโรงเตรียม โอ้เกมรับการครองบอลต้องทำให้รัดกุมกว่านี้ครับ แต่บางครั้งเนี่ยไปจ่ายบอลกันผิดพลาดแล้วโดนสวนกลับเนี่ย ก็อันตรายถึงเสียประตูเหมือนกันครับแล้วสกัดจังหวะนี้ผิดเหลี่ยมไปนิดนึงครับ ยังได้ไปลูกทุ่มทางด้านขวาเกมผ่านค่อนข้างจะเร็วครับเนี่ยผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกมาแล้วครับ ยังเสมอกันที่1-1ครับเกมระหว่างโรงเตรียมกับ TFCA บีน่า โอ้ไปล็อกบอลหลอกลูกนี้ไม่ผ่านครับโอ้สปีดขึ้นมาแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบเหมือนกันครับแม่ไปขโมยบอลจากกองหลังมาได้ครับ โอ้เพื่อนนี่โวยเลยครับทำไมไม่ส่งแล้วตรงกลางกับด้านขวามีอยู่ครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาก็ไม่มีใครครับบีน่า กลับไปตั้งกันใหม่ครับผู้รักษาประตูเล่นกันสั้นๆครับตี วอน แกเปลี่ยนเอาไว้ทางขวา ก็ต้องพยายามให้บอลกันตามช่องครับสำหรับโรงเตียมเท้าสู่เท้าครับ สายทะลุช่องมาสวยครับโอ้จังหวะนี้จับไม่ดีแล้วจะสวนกลับเอาให้ไม่ดีเหมือนกันครับแต่ว่าจังหวะสุดท้าย ยังเป็นบีน่ากระดกอยู่ บอล เปิดทีขึ้นมาไม่แม่นครับจังหวะสุดท้ายเอ็ม แล้วดูโดนดันจากด้านหลังนิดนึงครับกรรมการให้ฟาวล์ครับ เมื่อสักครู่ไม่แรงก็จริงนะแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับ ยังไงข้ามแดนมาแล้วเนี่ยเล่นเร็วไม่ได้ครับต้องฟังเสียงสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินอย่างเดียวเท่านั้นครับ ถ้าไปเล่นเร็วเนี่ยบางครั้งอาจจะโดนใบเหลืองต้องระวังด้วยครับ ยิงไกลไม่ผ่านครับจังหวะสอง กระดกให้มาจังหวะนี้ดูครับยังไม่ออกแล้วสองส้นมาริมเส้น บอลสุดท้ายออกข้างไปก่อนแล้ว น้องด้านหน้าข้างสนามต้องระวังครับออกมาด้านนอกเลยครับ ข้างในถ้าโดนบอลขึ้นมาอาจจะเจ็บได้ครับ ให้ตรงกลางมายังแก้กันได้ครับบอลชิดขึ้นมาทางซ้ายครับ ซ้ายมีอยู่แล้วจังหวะนี้ยังไงครับบอลสุดท้ายน่าจะไปโดนแขนหรือเปล่า โอ้โหนี่ผู้ตัดสินเมื่อสักครู่ตาไวครับโอ้ผมยังมองไม่ทันเลย เกมแบบนี้ต้องมีสมาธิจริงๆครับ แล้วจังหวะนี้เปิดเข้ามาวัดกับผู้รักษาประตูก็ มงไม่โดนแล้วผู้รักษาประตูมีการบาดเจ็บครับ เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับผู้ตัดสินต้องปล่อยหยุดเกมครับตำแหน่งผู้รักษาประตู ถ้าเกิดมีอาการบาดเจ็บเนี่ย เกมต้องหยุดก่อนครับ
แต่แม่งเติมตังค์ไม่ได้
บอยพี่บอยพี่บอยบอยครับ เบอร์10เบอร์19นี่ชื่อฟางว่ะ ใช่ป่ะ ไอ้นี่เขียน13เอากลับมาเล่นกันต่อเมื่อสักครู่ปฐมพยาบาลผู้รักษาประตูจังหวะที่ขึ้นไปเบียดกับกองหน้าของบีน่าเมื่อสักครู่ครับ มีการบาดเจ็บเลยครับก็ปฐมพยาบาล สักครู่แล้วก็กลับมาเล่นกันต่อได้ครับ เอาแล้วขึ้นมาทางซ้ายครับฟางเปลี่ยนแกนแล้วโล่งๆยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับเหมือนจะตั้งใจกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปที่เสาไกลครับเมื่อสักครู่โอ้แล้วพลิกหลบสวยจังหวะนี้ ให้ออกมาทางขวาแล้วข้างหน้ามีอยู่เอ็มโอ้โหนี่ครับ แม่จังหวะนี้ต้องให้เลยครับโอ้โหนี่เด็ดขาดจริงๆครับสำหรับบีน่าครับ โอ้แล้วจ่ายตัดหลังมานี่ต้องชมเลยครับ แม่เมื่อสักครู่คนที่ assist ไปให้เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นคนทำประตูขึ้นนำครับโอ้โหนี่มีส่วนร่วมกับ2ประตูที่เกิดขึ้นครับของบีน่า โอ้จังหวะพลาดเสียสมาธิแค่นิดเดียวครับสำหรับ โรงเตี๊ยมครับแม่เสร็จเลยครับโอ้โหถือว่ามีโอกาสแล้วใช้ไม่เปลืองครับสำหรับบีน่าในเกมนี้ครับโอ้โหแล้วยิงไกลลูกนี้ยังไม่ตรงกรอบ โอ้ปัญหาเดียวของทางด้านโรงเตี๊ยมคือขาดตัวจบสกอร์แม่ได้แต่ผ่านบอลกันไปมาแม่ บางครั้งเนี่ยต้องหันมาเน้นการยิงไกลดูบ้างครับสำหรับการเจาะแต่ละครั้งบางทีเจาะไม่เข้าครับ เพลงดูเพลงหน่อยพี่ โอ้แล้วให้มาขนาดเส้นลูกนี้หลุดออกข้างไปเองครับ เกมตอนนี้อยู่ในช่วง5นาทีสุดท้ายครับ ทางด้านบีน่าเนี่ยเกมนี้นำแล้วจังหวะสุดท้ายเข้าจากด้านหลังครับกรรมการให้ฟาวล์ครับ
โหวตเมื่อจบจากคู่นี้เดี๋ยวจับฉลาก FA ครับ สำหรับทีมที่เข้ารอบก็ได้จับอยู่แล้วแต่ทีมที่ไม่มาเราก็จะจับให้
จับฉลากรอบต่อไปครับ
ไม่เอา จบคู่นี้
จบจากคู่นี้ครับก็เดี๋ยวจะจับฉลากในรอบต่อไปของฟุตบอล FA ครับครับจบจากคู่นี้ครับจะได้อีกหนึ่งทีมครับผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปครับแล้วก็จะมีการจับฉลาก FA ครับในรอบต่อไปให้ เห็นกันไปเลยครับว่าทีมไหนจะเจอกันครับโอ้แล้วขึ้นมาทางขวาลูกนี้กระดกวอนโอ้โห แม่ยังจระเข้ฟาดหางได้ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ท่านข้ามหัวไปนี่เสร็จแน่นอนครับนะแล้วจังหวะนี้ดูว่ากรรมการไม่ว่าอะไรให้ไม่รู้ได้เปรียบขึ้นมาทางขวาโลเตียม โอ้ดูว่าปีหน้านี่จะบีบขึ้นมาสูงๆบางทีไม่ได้เหมือนกันครับ ให้มาแล้วหลุดอีกแล้วครับขึ้นมาทางซ้ายตั้งแล้วยิงลูกนี้โอ้โหนี่ตรงกรอบด้วยครับ โอ้ตั้งซ้ายเห็นเลยครับ แต่ก็ทิถียังไม่ห่างผู้รักษาประตูครับตี มองครับให้มาตรงกลางพลิกลูกนี้อ้าวแล้วดูจังหวะนี้เปลี่ยนการออกมาทางขวาได้ครับ ปัง ให้มามีพื้นที่เยอะครับจังหวะนี้แต่เข้าขวาแล้วโอ้โหยาวเกินไปจังหวะสองครับ บอลยกแล้วโอ้โหต้องชมผู้รักษาประตูครับจังหวะเกมขาดครับลูกนี้ แต่ว่ากรรมการว่ายังไงครับ เรียกเข้ามาเป็นบอลครับของ TFCA บีน่า ยังไงครับจังหวะนี้ โอ้โหเดินเข้ามาแล้วก็ นี่ครับมาเตือนทางด้านผู้เล่นของ TFCA บีน่าครับอาจจะมีจังหวะทำฟาวแต่ว่ากรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบไปก่อนครับก่อนหน้านี้ครับ น่าจะเป็นจังหวะที่อยู่หน้าปากประตูที่โอเนี่ยโดนสกัดนิดนึงครับแต่เกมก็ดำเนินต่อมาแล้วจะโดนสวนกลับอีกแล้วครับ อู้แล้วจังหวะนี้ยังไงผู้ตัดสิน มองแล้วเรียกมา โอ้เรียกผู้เล่นของโรงเตี๊ยมครับน่าจะเป็นฟ้างครับ จังหวะวิ่งตามกันแล้ว กรรมการให้ใบเหลืองครับเนี่ยไปขัดขากันนิดนึงครับเมื่อสักครู่จังหวะที่จะหลุดขึ้นมาทางซ้ายครับ โอ้โหนี่ผู้ตัดสินครับมองว่าจังหวะต่อไปถ้าเกิดไม่ตัดฟาวไว้เนี่ย อาจจะหลุดเข้าไปทำประตูได้ครับระยะอาจจะไกลครับแต่ว่าก็เป็นถือ เป็นการไปทำลาย จังหวะของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามครับ โอ้โดนใบเหลืองไปครับฟ้าครับผู้เล่นวิงแบ็กด้านขวา ให้มาไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับครับตรงกลาง เปลี่ยนมาทางขวาฟ้างไปเอามาซ้ายสุดอาครับเนี่ยต้อง speed บอลยังจะช้าเกินไปครับในครึ่งเวลาแรกครับของโรงเตียม ไหลออกมาทางขวาจับแล้วเข้าซ้ายยิงลูกนี้แล้วเข้าสองครับ ทุ่มยัดออกมาทางซ้ายบีน่าแล้วจังหวะนี้จับบอลหลุดออกข้างไปเองครับ ครับ เปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับตี ขยับไปต่อได้หรือเปล่าให้มาไม่ผ่านจังหวะสอง โอ้เราให้มาลูกนี้สวยครับดูครับทางขวามีอยู่หลอกนิดนึงแล้วแหมบอลยังจิ้มออกข้างครับ โอ้โหนี่บอลต้องกระตุ้นเพื่อนเลยจังหวะแบบนี้ พุ่งยัดกลับไปตั้งกันใหม่ครับเอ็ม ดึงจังหวะหลบแล้วเปลี่ยนแกนแม่ยังไม่ผ่านโอครับยังมาช่วยบล็อกได้แล้วบอลขึ้นหน้ามาจังหวะนี้สับหลอกอยู่ จ่ายทะลุช่องมาทางซ้ายครับตีจับบอลได้ไม่ดีครับจังหวะนี้ เหมือนจะเสียสมาธิไปนิดหนึ่งครับแล้วทดเวลาบาดเจ็บกัน1 นาทีสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกโอ้โห เปลี่ยนแกนลูกนี้ไม่ปานนี่กับลงเตียง จังหวะ ได้เสียเนี่ยต้องทำให้ดีกว่านี้ครับลงเตียงครับโอ้นี่วอนกระตุ้นเพื่อนเลยครับ เกมมันเริ่มจะเหนื่อยไปครับสำหรับลงเตียงแล้วบอลจังหวะนี้จะแหวกตรงกลางให้มาได้ทางซ้าย ล็อกโอ้โหนี่หายเลยแล้วเจ้าโหนี่ครับ โอ้โหนี่ลูกนี้ต้องให้จริงๆครับลูกที่สวยจริงครับล็อกหลบมาเนี่ยโอ้สไลด์ขึ้นเป็นหนึ่งคนครับผู้เล่นของทางด้านลงเตียมแล้วเข้าขวาโอ้โหยิงได้ไม่น้อยกว่าเท้าซ้ายเลยครับ โอ้โหนี่ตัวเล็กพริกขี้หนูจริงครับโอ้รูปร่างอาจจะไม่ใหญ่ครับ โอ้โรงเตี๊ยมต้องอย่าลืมว่านี่เป็นเกมนัดเดียวจบครับสำหรับ FA ครับเพราะฉะนั้นครับถ้าแพ้ คือตกรอบทันทีครับแม่ โอ้ดูครับเอาเลยบอลขึ้นมาอีกทีทางซ้ายแล้วยัดมายิง โอ้โหนี่ครับ แม่เสาไกลมีตัวปิด โอ้นี่ครับไม่มีตัวปิดครับทางด้านโรงเตี๊ยมครับแม่ทางขวานี่เป็นทางด้านตีครับความรับผิดชอบครับโอ้ลงไม่ทันครับแม่จังหวะบุกอยู่ดีๆครับโรงเตี๊ยม โอ้แล้ววอนดูครับการขึ้นมาสูงครับพยายามจะลงมาช่วยเชื่อมเกมตรงกลางแม่แล้วดูครับลงกันไม่ทันครับบอลกระชากออกไปทางซ้ายครับโอ้วันนี้เล่นกันผิดฟอร์มเลยครับโรงเตี๊ยม นี่เป็นแค่ครึ่งเวลาแรกเท่านั้นครับแม้จะนำไป4-1ก็จริงครับ3ประตู ยิงได้ก็โดนได้ครับต้องอย่าลืมครับฟุตบอล7คนยิงได้ตลอดเวลาครับแล้ว